มาจ้า คลิปนี้ยายเทียนจะพามาเบิงอ่าสานสานมวยเด้อจ้ะเด้อสานอิหยังก็
หวดหวด
หวด
หวดนึ่งข้าวเหนียว
มวย มวยหนึ่งเข่าเด้อจ้ะเด้อพ่อตาเพิ่นเพิ่นสานมวยหนึ่งเข่าพ่อพ่อตาอายุเท่าใดแล้วเนี่ยอายุเท่าใดล่ะอาตาหูบ่ดีเด้อจ้ะ
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายว่าซั่นถามว่าอายุเท่าใดเพิ่นบอกว่าบ่ได้ขายเพิ่นว่า ยิงอีหลีเลย <laughs> เพิ่นบ่ได้ขายอายุเพิ่นนะจ้ะเด้อ
บ่ขายอายุเดินเด้อ เอ้ย
อายุเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้วบ่ยายแปดแล้วว่าซั่นแบงค์อย่าเถิบออกไป
บ่บอกคุณเจ้าง่ายๆเนี่ย แบงค์เอาหัว
แบงค์อย่าเพิ่งยุ่ง
ไม่เพิ่นบ่ขายอายุเพิ่นเด้อ
อันนี้ อันนี้จะพาจะพาเบิงเบิงอันนี้เด้อจ้ะอันนี้คือมวยมวยนึ่งข้าวเด้ออันนี้ชั้นที่สองแล้วมันบ่ชั้นที่สองมันบ่เนี่ยเฮ็ดชั้นสองสองชั้นชั้นที่สองอันนี้ชั้นที่สองเพิ่นเนาะเพิ่นกะไอ
นุ่งสินให้พร้อมตัวนี้
อันนี้ชั้นชั้นนี้จะเป็นชั้นแรกเนาะบัดที่นี้เพิ่นก็กำลังจะเฮ็ดชั้นสอง
ชั้นสองเป็นกระดาษ
ปลาเลย
นี่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดอันนี้เนาะ
ชั้นสองคือกระดาษไปรอง
ชั้นสองก็มี
จ้ะเนาะ
เด้
ห่อมันนี่ตีนมันนี่
เออเพิ่นว่าจักหน่อยก็สิก็สิเฮ็ดตีนมันนำเด้อจ้ะแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เฮ็ดเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเพิ่นกำลังสานมันสิสานสานขึ้นมาจนฮอดพีเลยมันบ่นี่อ๋อเพิ่นว่าสานจนขึ้นฮอดพีเลย
ชั้นสุดไปแล้ว
ขานจนสานจนสุดเลย
ถามอายุตาใหม่กันนะ
อายุเท่าใดล่ะจ้า
แปดสิบ
โอ้
โอ้
เพิ่นได้ยินแล้วนะนะเพิ่นบ่ยิงตัวนี้
เยี่ยมเยี่ยม
อายุแปดสิบปีละจ้ะเพิ่นสานกระติบข้าวสานติบข้าวสานติบข้าวสานสานมวยสานมวยหนึ่งข้าวสานหวดหนึ่งข้าวบ่โอ้มีเดี๋ยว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 สิเดี๋ยวสิเอาติบข้าวมาโชว์เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิเอาติบข้าวเพิ่นมาโชว์ให้
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอามาให้แมนเบิดเลยค่ะ
แล้วนี่ก็คือ
นี่คือฝีมือคุณตานะคะ
ฝีมือคุณตาเด้อจ้าเด้อเพิ่นสานกระติบข้าวสานขายมันบ่นี่นะ
เออ
ขายบอ
ขายหน่วยละจักบาท
หน่วยนี่ร้อย
อ่าหน่วยนี่ร้อยหน่วยน้อย
อันนี้ร้อยเก้า
ร้อย
อันนี้ร้อยเศร้า
ร้อยร้อยซาว
อันนี้ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบมันเป็นเป็นค่าเนาะตัวนั้นเนาะตัวนั้นเป็นค่าเป็นค่าเขาเอิ่นไม่ค่าเฮ็ดตัวใหญ่นี่เด้ตัวใหญ่นี่เด้ตัวนี้เด้
เป็นค่า ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบนั่นผู้ใดสนใจกะทักมาเด้อจ้าเด้อกับคุณตาเด้อคุณตาอายุแปดสิบอ่าเพิ่นเพิ่นสานขายเด้อจ้าเด้อมวยก็ขายบ่เนี่ยหวดขายอยู่บ่อันอันนี้ขายอยู่บ่เนี่ย
อันนี้ขายบอ
บ่ได้ขายจักเทื่อ
บ่ขาย <laughs> แบบนี้
ก็เริ่มเฮ็ด
โอ้ว่าแต่เริ่มเฮ็ด
พึ่งพึ่งหาเทศพึ่งหาเทศตาว่า
บ่แม่นเพิ่งหัดเฮ็ดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดใจหลายปีแล้วนั่งนั่งก็เอาน้ำเหล้านั่นล่ะนั่งก็หนึ่งของเหล้านั่นล่ะนี่ล่ะจ้ะผู้ใดผู้ใดสนใจกระติบข้าวแล้วจ้ะเนาะราคาถูกๆเนาะกะทักมาเด้อจ้ะเด้อ <laughs>